ครับสรุปแล้วที่แปลงนี้ก็มีสิบเท่าไหร่นะ
สิบสองไร่สามงานครับ
สิบสองไร่สามงานก็ยางก็ถ้ามากรีดเองเลยเองก็ได้ประมาณ อาทิตย์ละ ห้าพัน เดือนละ ก็ สองหมื่นห้าพัน ถึง หกพัน ก็เดือนละประมาณ สองหมื่น อัพถ้าท่านมาดูแลเอาเองก็เช่นมะนาวมะนาวนี่ถ้ามาดูแลปรับปรุงเพราะต้นมันใหญ่แล้วมีประมาณสามสิบต้นก็ถ้ามาดูแลรดน้ำรดอะไรก็จะก็จะได้ผลผลิตเลยเพราะมันออกลูกแล้วอ่ะก็จะมีเงินตรงนั้นเพิ่มก็จะได้เงินตรงนั้นเพิ่มอีกก็มี ลำไยมีพริกไทยมีละไมมีละมุดมีมังคุดเออมีมีหลายอย่าง
อ่า
ถ้ามีต้นกาแฟอาราบิก้ากาแฟโรบัสต้าเออถ้ามาปรับปรุงเอาก็คงคงจะได้รายได้เยอะกว่านั้นน่ะถ้าใครสนใจก็ให้มาติดต่อน้องอุทัยที่อำเภอวังน้ำเขียว เบอร์โทร
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม
เจ็ดสี่สองสี่
เจ็ด สี่ สอง สี่
สองหกเก้าครับ
สอง หก เก้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ